สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเอาฟักทองไป อบในหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ ฟักทองอบของเราหอมหวานนิ่ม อร่อยมากค่ะ ด้วยวิธีทำแบบนี้ ฟักทองอบของเราสามารถกินเปล่าก็อร่อย ผู้ใหญ่กินดี เด็กน้อยกินดี หรือทำมาเป็นส่วนประกอบในจานสลัดของเราก็เยี่ยมค่ะ ขั้นตอนแรกนำลูกฟักทองไปล้างให้สะอาด เพราะว่าอาจจะมีเม็ดทรายติดอยู่ในเปลือกของลูกฟักทองค่ะ ลูกฟักทองนี้เราซื้อมาประมาณ 1.5 กิโล เราจะใช้ส่วนใหญ่เอาไปอบ แล้วอีกส่วนหนึ่งที่เหลือเราจะเอาไปทำเป็นแกงค่ะ หลังจากที่ล้างสะอาดแล้ว เราจะเอาช้อนแกงไปขูดเมล็ดให้หมด เมื่อที่เราอบแล้วมันจะขึ้นมาเป็นชิ้นสวยงามค่ะ คนเวียดนามก็นิยมใช้ฟักทองในการทำอาหาร ใช้ทั้งลูกและยอด ทำทั้งของคาวและของหวานด้วยกันค่ะ ส่วนเมล็ดเราจะล้างให้สะอาดแล้วเอาไปตากแดด เราจะตัดมาเป็นชิ้นใหญ่ประมาณ 3 นิ้วมือ ถ้าท่านอยากอบให้เร็วกว่านี้ก็สามารถตัดชิ้นเล็กกว่านี้นะคะ เราจะเตรียมเครื่องปรุงหมักกับฟักทองค่ะ ใช้เกลือป่น 1/3 ช้อนกาแฟ และ น้ำมัน 1 ช้อนแกง นำแป้งกวนให้เกลือและน้ำมันเข้ากันแล้วทาน ใส่ในชิ้นฟักทองของเราให้ทั่วทุกด้านค่ะ ส่วนเปลือกเราก็ทาเหมือนกัน ถ้า ทั่วทุกชิ้นเสร็จแล้วจะนำใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมัน ทาต่อน้ำมันให้หมดนะคะ ถ้าท่านใดอยากให้รสชาติกลมกล่อมกว่านี้ ก็สามารถใส่เกลือเล็กน้อยอีกค่ะ เราจะอบทั้งหมด 20 นาทีแบ่งเป็น 2 ช่วง ตอนแรกให้ 200 องศาใน 12 นาที การอบนี้จะทำให้ชิ้นฟักทองของเราขึ้นสีสวยงามค่ะ นี้เป็นพอนกเขาเมืองกำลังกบไข่อยู่บนกรอบหน้าต่างของเราค่ะ หลังจากที่เราอบ 200 องศาใน 12 นาที เราจะได้สีสวยงามแบบนี้แต่ยังไม่สุกค่ะ ต่อไปเราจะอบ 180 องศาใน 8 นาทีให้ชิ้นฟักทองของเราสุกค่ะ หลังจากอบ 20 นาที ฟักทองของเราสุกแล้วค่ะ เพื่อตรวจสอบให้ชัด ท่านสามารถเอาตะเกียบไปจิ้มแบบนี้ แสดงว่าอาหารของเราสุกแล้ว ตอนนี้สามารถเอาออกแล้วก็เสิร์ฟใส่จานได้ อาหารเพิ่งเอาออกจากหม้อทอดไร้น้ำมันจะร้อนมากค่ะ ตอนนี้กลิ่นหอมมากค่ะ ขอเชิญท่านรับประทานกับเราด้วยค่ะ ขอขอบคุณที่ติดตามและรับชม สวัสดีค่ะ